ลองจินตนาการดู ถ้ามีวัตถุบางอย่างในจักรวาล ที่สามารถเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด วัตถุที่เต้นเป็นจังหวะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนนาฬิกาที่เดินต่อไปได้แม้ไม่มีลาน เหมือนหัวใจที่เต้นโดยไม่ต้องใช้พลังงาน เหมือนบางสิ่งที่ฝืนกฎพื้นฐานที่สุดของฟิสิกส์มนุษย์ ฟังดูเหมือนเวทมนต์ใช่ไหม แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นจริง มันคือวัตถุชนิดหนึ่งที่นักฟิสิกส์เคยเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด แต่ต่อมาโลกต้องยอมรับว่ามันมีอยู่จริง วัตถุที่สามารถสั่นคงที่ หมุนเวียนตัวเองเป็นคากซ้ำ โดยพลังงานไม่ลดลงแม้แต่น้อย ทั้งที่ตามกฎฟิสิกส์แล้ว ทุกสิ่งในจักรวาลควรจะค่อยๆชะลอและหยุดนิ่ง แต่เจ้าวัตถุปริศนานี้ไม่เคยหยุด หมีน้อยอยากเล่า วันนี้จะพาคุณไปเจอหนึ่งในสิ่งที่ฟังดูเหมือนเวทมนต์ แต่กลับเกิดขึ้นจริงในโลกฟิสิกส์สมัยใหม่ Time Crystal วัตถุที่หมุนเวียนซ้ำเองได้โดยไม่ใช้พลังงานและไม่เคยหยุด มันฟังดูผิดกฎของจักรวาล ฟังดูเหมือนของต้องห้ามที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง แต่ฟิสิกส์ควอนตัมกลับบอกว่า มีสิ่งนี้จริง และมันชื่อว่า Time Crystal หรือผลึกเวลา แนวคิดนี้เกิดขึ้นครั้งแรกจากสมองของนักฟิสิกส์ระดับตำนานอย่างแฟรงค์วิลเชค ผู้ชนะรางวัลโนเบล เขาตั้งคำถามง่ายๆแต่แรงมากว่า ถ้าผลึกทั่วไปมี pattern ที่ซ้ำในพื้นที่ เช่น โครงสร้างอะตอมจัดเป็นแบบเดียวซ้ำไปทั่ว ผลึกเวลาอาจเป็นผลึกที่มีรูปแบบซ้ำในเวลาแทนได้ไหม ไม่ใช่แค่ลวดลายบนพื้นที่ซ้ำ แต่เป็นจังหวะที่ซ้ำ เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดแบบเดิมไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ คำถามนี้เหมือนมาจากนิยายวิทยาศาสตร์ แต่นักฟิสิกส์หลายคนหัวเราะใส่เขาในตอนแรก เพราะมันเหมือนละเมิดกฎพื้นฐานอย่างกฎเทอร์โมไดนามิกส์ที่ระบุว่าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวได้ตลอดโดยไม่ใช้พลังงาน เพราะสุดท้ายพลังงานต้องสูญเสียไปในรูปแบบของความร้อนเสมอ แต่วิลเชคไม่คิดแบบนั้น เขาเชื่อว่าระดับควอนตัมมีพื้นที่พอสำหรับการเป็นไปไม่ได้ทั้งหลาย และเขาพูดถูก หลายปีต่อมานักวิจัยจากหลายสถาบันทั่วโลกเริ่มทดลองสร้างสิ่งที่อาจเป็น Time Crystal ขึ้นจริง และผลที่ได้ทำให้วงการฟิสิกส์สั่นจริง เพราะเขาพบวัตถุบางชนิดที่เมื่อใช้เลเซอร์ หรือคลื่นไมโครเวฟกระตุ้นเป็นจังหวะ มันจะตอบสนองกลับเป็นจังหวะที่ต่างจากที่ถูกกระตุ้น เหมือนจังหวะของมันเกิดขึ้นเอง ไม่ใช่เพราะแสง ไม่ใช่เพราะความร้อน แต่เป็นจังหวะภายในที่คงอยู่ต่อเนื่องแม้อะไรภายนอกจะหยุดไปแล้ว ลองจินตนาการถึงวัตถุที่เต้นตามจังหวะชุดหนึ่ง แต่เมื่อคุณหยุดดนตรี มันยังเต้นต่อไป เต้นด้วยจังหวะที่เป็นของตัวเอง ไม่เร็วขึ้น ไม่ช้าลง ไม่มีการสูญเสียพลังงาน ไม่มีความเหนื่อยล้า ไม่มีการเสื่อม มันแค่เต้นไปตลอดกาล ถ้าเป็นวัตถุทั่วไป เราเรียกมันว่า เครื่องจักร perpetual motion ซึ่งเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเป็นควอนตัมเราเรียกมันว่า Time Crystal และมันเป็นไปได้ ปรากฏการณ์นี้ไม่เพียงแต่แปลก แต่ยังทำลายสิ่งที่เราคิดว่าเราเข้าใจแล้ว เกี่ยวกับเวลา เพราะ Time Crystal ไม่ได้หยุดนิ่ง แต่ก็ไม่ได้ใช้พลังงาน มันอยู่ในสถานะที่ทั้งเสถียรและไม่เสถียรในเวลาเดียวกัน เหมือนมันถูกดักไว้ในการเต้นนิรันดร์ เวลาสำหรับเราคือเส้นตรง มีอดีต ปัจจุบัน อนาคต แต่สำหรับ Time Crystal เวลาคือวงจร เป็นรูปแบบที่ซ้ำไปเรื่อยๆ ไม่มีต้น ไม่มีปลาย เหมือนมันกำลังบอกเราว่า จักรวาลอาจไม่ได้มีเวลาแบบเดียวที่มนุษย์เข้าใจ สิ่งที่ทำให้ Time Crystal ยิ่งลึกลับก็คือ ผลึกเวลาเหล่านี้อาจกลายเป็นคีย์สำคัญสู่เทคโนโลยีใหม่ โดยเฉพาะระบบควอนตัมคอมพิวเตอร์ เพราะวัตถุที่สามารถรักษาสถานะได้แบบนิรันดร์ ไม่เสื่อม ไม่สั่นไหว ไม่สูญเสียสัญญาณ คือสิ่งที่ฟิสิกส์กำลังตามหา บางที ในอนาคตคอมพิวเตอร์ควอนตัมอาจใช้ Time Crystal เป็นแกนกลางของการประมวลผล และสิ่งที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนเวทมนต์ก็อาจกลายเป็นเทคโนโลยีที่มนุษย์ใช้อย่างธรรมดา เหมือนมือถือที่ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นของวิเศษในนิยายไซไฟ แต่แม้เราจะอธิบายด้วยทฤษฎีหรือการทดลองมากแค่ไหน Time Crystal ก็ยังมีมนต์ขลังบางอย่างที่ไม่มีใครลบได้ มนต์ขลังที่ทำให้มันเหมือนหัวใจของเวลา ที่เต้นในแบบของมันเอง เต้นโดยไม่สนใจจักรวาลภายนอก เต้นราวกับมีบทเพลงลึกลับที่ไม่มีใครได้ยิน เต้นไม่หยุดตั้งแต่เกิดและอาจเต้นไปจนหมดกาลเวลา บางครั้งนักฟิสิกส์ก็พูดกันเล่น ๆ ว่า Time Crystal คือสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดในจักรวาล ไม่ใช่เพราะมันมีชีวิตจริง แต่เพราะมันมีจังหวะของตัวเอง มันเต้นอย่างเป็นระเบียบ สั่นอย่างมั่นคง เหมือนหัวใจที่ไม่เคยหยุดเต้น แม้จะถูกทิ้งไว้ในความเงียบ แม้จะไม่มีพลังงานมาหล่อเลี้ยง มันก็ยังเคลื่อนไหวของมันเอง เหมือนมันฟังเฉพาะกฎที่มันเขียนขึ้นมาเองเท่านั้น และนั่นคือเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์หลายคน ต่างยอมรับแบบไม่มีทางปฏิเสธว่า Time Crystal ไม่ได้เพียงเป็นวัตถุ แต่มันคือสภาวะใหม่ของสสาร สภาวะที่ทำให้เราเริ่มตั้งคำถามว่า จริง ๆ แล้วเวลาคือสิ่งที่ถูกกำหนด หรือเป็นเพียงสิ่งที่บางวัตถุเลือกที่จะปฏิเสธ ในท้ายที่สุดแล้ว Time Crystal อาจไม่ใช่แค่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นการกระซิบเบาๆจากจักรวาลว่า โลกนี้ไม่เคยเดินตามกฎที่มนุษย์เข้าใจ แต่มันเดินตามกฎของจักรวาลเอง กฎที่มนุษย์เพียงแค่พยายามจะตามทัน และบางครั้งความงามที่สุดของจักรวาลไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราเข้าใจ แต่อยู่ในความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ในสิ่งที่เรายังอธิบายไม่ได้ ในจังหวะการเต้นอันสมบูรณ์แบบที่ไม่มีใครควบคุมได้ เพราะในจักรวาลที่เต็มไปด้วยการเกิดและการดับ ยังมีบางสิ่งที่เต้นอย่างไม่รู้จบ บางสิ่งที่ยืนยันว่าการเคลื่อนไหวไม่จำเป็นต้องมีต้นทุน และความลับของเวลาอาจลึกกว่าที่มนุษย์เคยเชื่อ ราวกับจักรวาลกำลังบอกเราอยู่เงียบๆว่า บางความลับ ยังไม่ถึงเวลาที่มนุษย์จะได้รู้